พอใจผลงานตัวเองเท่าที่ควร
เพราะเพราะอะไรเพราะอะไรมันอืดไปเหรอไง
มันมันหยุดนานแล้วก็มันมันล้ดเวทปล่อยด้วยผม
โอ
เวทปล่อย
ลดกิโลเดียว
แล้วน้องชายถามนิดนึงถ้าเราดูที่อาวุธเนี่ยน้องชายคิดว่าเป็นไงครับวันนี้ อาวุธว่าน้องชายออกเข้าเป้าไหมหรือยังไง
ก็เข้านะแต่เขาเขาก็เข้าแต่ผมดูว่าเหลื่อมๆสักนิดแต่ แต่ผมก็เคารพการตัดสินของกรรมการ
อ๋อตัดสินของกรรมการ
วันนี้หมดยกสุดท้ายเนี่ยเรามั่นใจไหม
ก็มั่นใจนะแต่ว่า
เออ
มั่นใจ
แต่เขาตัดกรรมการตัดสินอย่างนี้ผมก็
ก็ก็พอใจ
เออ
พิกัดที่ว่ามัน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 ไม่ใช่พิกัดเราคือพิกัดเราคือเท่าไหร่
แต่ว่าเราเสียว่าเราถอย
ร้อยสามสิบ
เท่าไหร่นะ
ร้อยสามสิบร้อยยี่สิบเก้าก็ได้
วัน วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่น้อง
ร้อยสามสิบมันเต้นแล้ว
อ๋อก็คือใหญ่ไปนิดนึงใหญ่ไปนิดนึง
ปล่อยขึ้นมาเหรอ อ๋อมันเลยทำให้เราอืดใช่ไหม
ครับเพราะว่าหยุดนาน
แล้วแล้ว
อ๋อหยุด
แปดเดือน
หยุดไปเท่าไหร่นะ
แปดเดือน
ทำไมถึงถึงหยุดนานขนาดนั้น
ผมต่อยวันลุมพินีให้ผม
อ๋อพักไปต่อยวันมาแล้วพัก
แล้วฉลามคิดว่าวันนี้อาวุธไหนที่น้องคิดว่าน้องก็ทำได้ ช่วยบอกนิดนึงครับ
อาจจะเป็นแข้ง
แข้งขวาใช่ไหม
แข้งที่เราออกเข้าเป้า
วันนี้ วันนี้ก็ผมมันผมยอมรับว่าวันนี้ต่อยมันจืดไปหน่อยเพราะว่า
ครับ
อ๋อ
ผมเป็นห่วงแรงตัวเองด้วยผมว่ามันผมกะไม่ถูกนะ
อ๋อ
อ๋อวันนี้
มันมันมันเกี่ยวกับถอยมากไปไหมวันนี้
อ่าถอยเยอะไหม
ก็เกี่ยว
เกี่ยวกับเกี่ยวกับเกี่ยวเกี่ยวกับแรงด้วยใช่ไหม
แต่ว่า ครับ
อ๋อ
แต่หมดห้ายกยังหวังลึกๆไหมว่าฉลามก็น่าจะเป็นฝ่ายชนะได้
อืม
ยังหวังอยู่นะ
แต่แต่ยกห้ามันก็มีดราม่ามวยเต้นผมก็
แต่ก็ อ่า
ผม
โอเค
มีโอกาสเรามีโอกาสเนี่ยจะ
ผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ แต่ว่าผมคิดว่าเออเดี๋ยวเขาจะเดินอีก
เออเออ
แต่ถ้าผมรู้ว่าผมตกเป็นรองอะผมผมเดิน
ก็ ก็เลยก็เลยก็เลย
ผมเดินแน่นอนนะ
แต่
ครับ
มันไม่รู้ลูกเกมจริงๆ
อ่ะถ้าเกิดว่ามีการชกอีกสักไฟต์หนึ่งเนี่ยโอเคไหม
กับมิงเดชครับก็อาจจะขอลดลดเวทลงมาหน่อย
ใช่ ขอเท่าไหร่พิกัด
ก็คือเวทเพชรดำอะครับ
เท่าไหร่
ไม่ใช่เวทสมิงเดชคนละเวทกัน
เอาเอาเอา weight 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 ที่เราชกดีที่สุด
เวทเวทหนึ่งร้อยยี่สิบแปดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
ร้อยร้อยยี่สิบเก้าสามสิบครับ
ร้อยยี่สิบเก้าสามสิบนะเราพร้อมเราพร้อม
ร้อยยี่สิบเก้าสามสิบเนาะโอเค
สามเอ็ดก็ได้ครับ
ที่จะ อ่า
แล้วสิ่งเราควรปรับปรุงอะไรอีกครับ ไฟต์นี้คิดว่า
ก็หลายอย่างเลยครับเรื่องการออกอาวุธเรื่องการขยัน
กำลัง โอเค
ในหัวอาชีพเท่าไหร่วันนี้
อยาก
ในหัววันนี้ในหัวมาด้วย
ก็แสนหนึ่ง แสน
อาชีพเท่าไหร่
แสนครับ
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่งเลยนะ เสียดายไม่ได้เนาะน้องนะอยากบอกทางบ้านว่าไงบ้างครับ
เสียดาย ทีนี้กับเพชรดำกับวันลงไปนี่สามไปครับ
สามไฟต์เหรอ
โอเค
แปดเดือนแปดเดือนเออ
ฉลามครับถามนิดนึงครับว่าเราชนะติดต่อกันมากี่ไฟต์แล้ว
อ่ะฉลาม
สิบสิบไปครับ
สิบไฟต์นี่กี่ปี
ตั้งแต่ปีหกสอง
ตั้งแต่ปีหกสองไม่แพ้ใครเลยนะสิบไฟต์เสมอหนึ่ง
อ่ะฉลาม
ปีหนึ่งชกกี่หน
ฝากแฟนมวยติดตามหน่อยน้องไหนๆก็จะปีใหม่แล้วอ้าวส่งความสุขให้ให้ชาวแฟนมวยหน่อย
ก็ ก็ก่อนอื่นก็สวัสดีปีใหม่แฟนมวยนะครับ
อ่า
วันนี้มันมันไม่ดีมันมันทำได้ไม่ดี เพราะว่ายกห้ามันมีดราม่าเรื่องการเต้น ก็ผมขอโทษเรื่องการเต้นแฟนมวยด้วย
เออ อ่าโอเคครับผมอ่าเอาเอาเอาโอเคนะ
ก็ขอ แล้วก็